สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้าจุดแปดหก จุด บวกเพิ่มขึ้นมา ห้าจุดสามห้า จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้ หกหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท โดยการเคลื่อนไหวของดัชนีในวันนี้นะครับ ตอนช่วงครึ่งวันเช้าก็เป็นการปรับตัวลดลงมาติดลบนะครับ ก็ได้รับแรงกดดันมาจากจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ ที่วันนี้ก็พุ่งทำสถิติเกิน สองหมื่น รายไปแล้วนะครับ วันนี้อยู่ที่ สองหมื่น กับอีก ยี่สิบ รายด้วยกัน แต่ว่าตอนช่วงบ่ายเองนะครับ ดัชนีก็มีการพลิกกลับมาขึ้นมาอยู่ในแดนบวกได้นะครับ แล้วก็ปิดตลาดไปด้วยการบวกขึ้นไปประมาณ ห้า จุดด้วยกัน ก็หลังจากที่ทางด้านของการประชุมกนง.นั้นนะครับ ออกมาเป็นไปตามคาดก็คือคงดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคณะกรรมการนั้นก็มีมตินะครับ อย่างไม่เป็นเอกฉันท์ก็คือ สี่ต่อสอง นั่นเอง ขณะที่ทางด้านตลาดหุ้นภูมิภาคเอเชียวันนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นการปรับตัวขึ้นมาได้ในแดนบวก ก็ได้แรงหนุนมาจากผลประกอบการที่ดีกว่าคาดของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐ แล้วก็ยังมีเรื่องของดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อหรือว่าดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคบริการของจีนที่ขยายตัวดีกว่าคาดในเดือนกรกฎาคม ก็เลยหนุนให้ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้ ก็ส่วนใหญ่เป็นการปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมาได้โดยกลุ่มที่ปรับขึ้นแรงในวันนี้ก็คือกลุ่มพลังงาน แล้วก็กลุ่มการเงิน ส่วนกลุ่มที่ปรับลงแรงในวันนี้ก็คือกลุ่มอาหาร แล้วก็กลุ่มวัสดุก่อสร้าง โดยหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงบวกในวันนี้ ก็มีทางด้านของ Gulf บวกขึ้นมา หกจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มีข่าวที่ว่าทางด้านของบอร์ด อี อี ซี นั้นเตรียมที่จะเซ็นสัญญาโครงการท่าเรือแหลมฉบังกับกลุ่ม จี พี ซี ซึ่งก็ประกอบไปด้วย Gulf พี ที ที Tank แล้วก็ China Harbour Engineering ภายในช่วงของปลายเดือนสิงหาคมนี้ ทางด้านของ จี พี เอส ซี วันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ สี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คาดการณ์ว่ากำไรไตรมาสสองปีหกสี่นี้จะโตทั้ง Year on Year แล้วก็ Q on Q ได้แรงหนุนมาจากกำลังการผลิตไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้น แล้วก็โรงไฟฟ้า จี อี Phase ห้า ก็กลับมาดำเนินงานอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เตรียมที่จะรับรู้รายได้จากโครงการโซลาร์ฟาร์มอินเดียในช่วงของไตรมาสสามนี้ด้วย ทางด้านของ บี แอล เอ วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมาได้ หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คาดการณ์ว่าผลประกอบการไตรมาสสองปีหกสี่นี้จะขึ้นทำสถิติสูงสุด ก็ได้แรงหนุนมาจากยอดขายประกันชีวิต แล้วก็ยอดประกันสุขภาพโตแรง ทางด้านของ เอ็น แคป วันนี้บวกขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ก็ช่วงก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่า จะร่วมมือกับทางด้านของ คอมเซเว่น ในการทำธุรกิจจำหน่ายแล้วก็เช่าซื้อรถจักรยานยนต์ ทางด้านของ เอส เอ็น เอ็น พี วันนี้ก็บวกขึ้นมา แปดจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คาดการณ์ว่ากำไรในไตรมาสสองปีหกสี่นี้จะพลิกมาเป็นบวกได้ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้า แล้วก็ทำให้ผลประกอบการในครึ่งปีแรกของปีหกสี่นี้ กำไรนั้นโต กว่า สามสิบห้า เท่าเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกของปีที่แล้ว ทางด้านของ iLink ยังคงบวกต่อเนื่อง วันนี้บวกขึ้นมาอีก เจ็ดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเซ็นสัญญารับงานกับการไฟฟ้าล็อตใหม่ อันนี้ก็มูลค่ากว่า แปดสิบห้า ล้านบาทด้วยกัน แล้วก็ช่วยหนุนแบ็คล็อกให้ ขยับขึ้นไปตอนนี้ก็สะสมไว้กว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทแล้วนั่นเอง ทางด้านของ เอช เอฟ ที วันนี้ก็บวกขึ้นมาได้ แปดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คาดการณ์ว่ากำไรในไตรมาสสามแล้วก็ไตรมาสสี่นี้จะเติบโตได้โดดเด่นก็ได้แรงหนุนมาจาก ออเดอร์ยางรถจักรยานยนต์เติบโตได้แรง แล้วก็ทางด้านของ บริษัทคู่แข่งเองนั้นก็ต้องมีการ หยุดลายผลิตด้วย ก็มาจากเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดนั่นเอง ทางด้านของซันวันนี้ก็บวกขึ้นมาอีก แปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงเป็นประเด็นที่ผู้บริหารนั้นตั้งเป้ารายได้ปีนี้เติบโตกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ปัจจัยบวกมาจากเงินบาทที่อ่อนค่า ช่วยหนุนสินค้าส่งออก แล้วก็มีการ สนใจในธุรกิจกัญชงอีกด้วย ทางด้านของ พี เอ็ม บวกขึ้นมา หกจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คาดการณ์ว่างบไตรมาสสองปีหกสี่นี้จะเติบโตได้ year on year ก็มาจากการออกสินค้าใหม่ๆ แล้วก็การเพิ่มช่องทางจำหน่ายออนไลน์ เพื่อควบคุมต้นทุนอีกด้วย ทางด้านหุ้นที่มี Impact ต่อตลาดเชิงลบในวันนี้ก็มีทางด้านของ Seven Utility วันนี้ลงไปฟลอร์เลยติดลบไป ยี่สิบเก้าจุดหก หกสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้ราคาหุ้นลงแรงในวันนี้ก็มาจากทางด้านของตลาดหลักทรัพย์นั้นมีการ ประกาศให้ตัว Seven Utility นี้ซื้อขายด้วยบัญชี Cash Balance ตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคมก็คือวันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมเลยทีเดียว ส่วนทางด้านของ ที เอช จี วันนี้ราคาหุ้นลงค่อนข้างแรง แปดจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากที่ทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการแจ้งข่าวมาว่าทางด้านของดีลการซื้อวัคซีนไฟเซอร์นั้นก็มีความเป็นไปได้สูงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อาจจะล่มกันลงไป ซึ่งตรงนี้ทำให้ทางด้านของกลต.นั้นก็ต้องสั่งให้ทางด้านของ ที เอช จี มีการชี้แจงข่าวเรื่องของของการเซ็นสัญญาตรงนี้ ขณะที่ทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเองก็มีการเตือนทางด้านของผู้ลงทุนให้ระมัดระวังการซื้อขายหุ้น ที เอช จี ด้วย ซึ่งทั้งกลต.แล้วก็ทั้ง ตลาดหลักทรัพย์ที่มีการประกาศออกมาเป็น ลักษณะแบบนี้ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ราคาหุ้น ที เอช จี วันนี้ก็มีการปรับตัวลงแรงนั่นเอง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ